สำหรับภาพรวมของน้องๆสนามแรกนะคะสำหรับรายการ VNL ก็ มองว่าเขาทำได้ดีนะคะเป็นการเปิด แมตช์เปิดรายการที่ค่อนข้างดีเลยนะคะเพราะว่า ต้องบอกว่าการเล่นกับอิตาลี5เซตเนี่ยก็เป็นกำลังใจถึงแม้ว่าเราจะพลาดไปแต่ว่า ในเซตที่5เนี่ยมันสามารถออกใครก็ได้ซึ่งก็ถือว่าน้องๆเนี่ย พัฒนาขึ้นจากซีเกมนะคะเพราะว่าตอนแรกก็แอบกังวลอยู่ว่าด้วยการรวมตัวช้า แมตช์ซีเกมเนี่ยเราเล่นค่อนข้างที่จะแบบสูสีกับเวียดนามเนี่ย VNL จะไหวไหมอะไรเงี้ยแต่ดูจากการเปิดสนามของ VNL เนี่ยก็ถือว่าน้องๆทำได้ดีแล้วก็ในแมตช์ต่อมาที่ เจอกับแคนาดาแล้วก็เกาหลีใต้ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆคือดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็คิดว่าในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยผลงานน้องๆก็น่าจะดีขึ้น ก็สำหรับมดดอยนะคะต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ ของทีมนะคะจริงๆเลยเพราะว่า จริงๆแล้วน้องเนี่ยค่อนข้างกดดันในที่ผ่านมาเพราะว่ากระแสที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีทั้งชมทั้งให้กำลังใจและทั้งที่แบบว่าด้วยว่าเอ้ยน้องสมควรติดมาไหมนู่นนี่นั่นคือที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้มาตลอดทำให้ตัวน้องเองเนี่ยก็กดดันแต่ในการแข่งขันครั้งนี้น้องก็สามารถโชว์ให้เห็นแล้วว่าเขาเหมาะสมในการที่จะติดใน 14 คนที่มาแข่งแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของทีมค่ะที่จะมีอีกหนึ่งผู้เล่นที่สามารถสับเปลี่ยนกันได้โดยที่แบบแทนกันได้เลยยิ่งเรามีตัวเปลี่ยนแบบนี้มากเท่าไหร่เราก็จะมีโอกาสที่จะสู้กับทุกทีมได้มากขึ้นเพราะว่าด้วยการแข่งขันแบบเดินทางตลอดเนี่ยถ้าเรามีผู้เล่นที่สามารถสับเปลี่ยนกันได้พักได้เนี่ยค่ะเราก็จะสามารถยืนระยะได้ยาวก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของทีมไทยแล้วก็ต้องถือว่าน้องมดต่อยเนี่ย พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาคู่ควรในการเป็น 14 คนค่ะพี่ๆเจ็ดเซียนทุกคนนะคะก็ส่งกำลังใจทุกแมตช์แล้วก็เชียร์ติดขอบจอทุกแมตช์นะคะรวมถึงก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้น้องๆนะคะก็จะเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือว่าอยากปรึกษาอะไรเนี่ยก็มาปรึกษาพี่ๆได้เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ต้องแบกความหวังไม่ต้องแบกภาระอะไรให้คิดว่าการไปทำหน้าที่ของเราเนี่ยทำให้ดีที่สุดคนไทยทุกคนรับรู้ได้ถึงการทำให้เต็มที่ของทุกคนแล้วแล้วก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ร่วมยินดีไม่ว่าจะแพ้หรือชนะค่ะ